บ้านของใบเฟิร์น
ใช่สิบ้านมึงมั้งอะพามาดูอะ
เออก็จริงขอโทษแค่นี้
รู้ว่าเมื่อกี้บอกว่ามีห้องนอน3ห้องที่เหลือคืออะไรนี่มันใหญ่มากเลยนะ
เอออ่ะบ้านมึงไงมึงพูดสิ
กูก็งงอยู่เหมือนกัน
ทำไมกูต้องอธิบายบ้านคนอื่นเลยเนี่ย
หรือว่าถ้าเกิดใครอยากดูส่วนไหนเป็นพิเศษไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่ให้ดู
Speed ครับ5 4 3 2
เปิดกล้อง speed คืออะไร
ก็ speed คือเริ่มถ่าย
อ๋อโอเค เปิดค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่พามาดูบ้านค่ะ
ใช่แล้ว
เพราะมันเป็นครั้งแรกเพราะว่าโบยังไม่เคยมาดูเหมือน
บ้านของใบเฟิร์น
ใช่สิบ้านมึงมั้งอะพามาดูอะ
เออก็จริงขอโทษบ้านหลังนี้เกิดขึ้นได้คือตอนแรกอ่ะนางอ่ะคิดจะย้ายจากคอนโดเดิมเป็นคอนโดใหม่ก็เลยบอกว่าเฟิร์นเธออ่ะเป็นคนที่
ชอบอยู่กับต้นไม้ชอบอยู่กับพื้นดินถ้าเธออยู่คอนโดอีกอ่ะแล้วเธอจะปลูกต้นไม้ยังไงนางก็เลยแก้ปัญหาด้วยกัน
โอเคซื้อพื้นดิน
ได้ที่เปล่าได้ที่เปล่า
แค่นั้น
คืออยู่ๆก็อยากได้มากแล้วคนก็ไหว้พระบอกว่า
อธิษฐานว่าทำยังไงก็ได้เฟิร์นอยากได้ที่ดินมากอยากปลูกบ้านเอง
แล้วก็เจอในเน็ตเลยอย่างรวดเร็วแล้วก็แป๊บเดียว
ซื้อที่ดินยังซื้อในเน็ต
ต่อรองราคานู่นนี่นั่นก็คือจนได้มาเลย
ส่วนบ้านหลังนี้ก็อัปเดตในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันดูในไลน์อย่างเดียวไม่เคยมาดูของจริงจนวันนี้เป็นของจริงค่ะ
ซึ่งวันนี้เป็นครั้งที่2เองคือครั้งแรกอ่ะเป็นครั้งที่เราอ่ะมาลงเสาเข็ม
ใช่ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวเราเอาฟุตให้สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราเปิดคลิปในวันที่เลิกงามยามดีมากๆ
เขาบอกว่า 8 มกราค่ะเราก็นี่เป็นการลงเสาเอกค่ะแต่ใช่ค่ะการเปิดคลิปในตอนนี้ทำทีหลังค่ะเพราะว่าตอนแรกลืมแต่ตรงนี้ที่เห็นคือพักกลับไปแล้ว
เรื่องเหลืองๆนั่นเป็นคนงานนะคะไม่ใช่พระ อันนี้คืออะไรอะคะพี่ไปตอกเทียมเป็นการตอกเทียม เดี๋ยวเรากำลังจะทำการตอกเทียมแล้วนะคะ
ต้องเวียนไหน
บายเชิญ
เอานี่อันที่หนึ่งนะนี่หนึ่ง
อันที่หนึ่ง
สามสี่ห้าอะไรไปเลย
อ๋อ
ใช่
ตามเข็มนาฬิกา
อย่างละทีเหรอคะ
ต่อให้มิดเลย
อ๋อ โอเค
เหรียญทองเหรียญเดียวเองนะคะ
ได้
จะรวยน้อยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่เป็นไร เมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้าง
มาก
เพราะว่าทุกคนมองอยู่
อันนี้คือพื้นที่เท่าไหร่อะคะ
เท่าที่เห็นเลยค่ะพื้นที่ประมาณ275ตารางวาค่ะ
บ้านเรามี2ชั้นมีกี่ห้องนอน
3ห้องนอน
มี3ห้องนอน
มีห้องนอนพ่อแม่ห้องนอนเฟิร์นแล้วก็ห้องนอนยายห้องนอนแขกนะปะ
จ้างคนอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่ายังไง
ใบมีสถาปนิกค่ะชื่อว่าพี่เอกบริษัทชื่อ
อ๋อ
Chemistry พี่เอกเก่งมากเดี๋ยวไว้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับพี่เอกอีกทีนึงเผื่อเรามีเทปหน้าพี่เอกทำพวก
อ๋อ
4,000 วา
พอเห็นปุ๊บคือตัดสินใจแบบ process กระบวนการเนี่ยเร็วไหมหรือแบบจับปุ๊บซื้อเลย
เร็วค่ะเพราะว่าเฟิร์นแก้แบบ2รอบแล้วก็ขึ้นเลย
ที่แก้แบบสองรอบเพราะอะไรเขาอยากได้แค่อย่างเดียวในบ้านเนี่ยคือประตูโค้งเพราะอย่างอื่นนอกนั้นน่ะคิดไม่ได้แล้ว
ใช่ขอแค่มีกำแพงมีหลังคามุงมีประตูโค้งแค่นั้น
เข้าใจปะ พี่สถาปนิกเป็นคนออกแบบเลยค่ะแค่นี้
อยากรู้ว่าเมื่อกี้บอกว่ามีห้องนอน3ห้องที่เหลือคืออะไรนี่มันใหญ่มากเลยนะ
อ้าวบ้านมึงไงมึงพูดสิ
กูก็งงอยู่เหมือนกัน
อ่ะพาทัวร์บ้านดีกว่าพาทัวร์บ้านมันได้เป็นบ้านแล้วเหรอวะ
พา ทัวร์
บ้าน
ลงไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ลงปากเลยปกติอยู่ในปาก
กำลังจะบอกว่าจริงแล้วอ่ะทางเข้าอ่ะจะอยู่ฝั่งนี้
โอ้โห
แล้วทำไมกูต้องมาอธิบายบ้านคนอื่นด้วยวะเนี่ย
ตรงนี้คือที่ทางเข้าบ้านเราแล้วก็เป็นที่แบบถนนเข้าบ้าน เป็นแล้วฝั่งนี้เป็นโรงจอดรถหมดเลย
มีรถเยอะเหรอ
มีคันเดียวเอาไว้กลับขับรถไม่เก่งพอใจยังสปอนเซอร์รถเข้าได้นะคะ
นี่
นี่เราจะจอดรถตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นห้อง maid แล้วก็แบบร้านซักล้างตอนนี้เป็นครัวไทยค่ะ แล้วเราก็จะเดินเข้าบ้าน
ทำไมบ้านกูร้อนอย่างวะเนี่ย
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จ
อันนี้เป็นทางเดินเข้าบ้าน ตรงนี้ตั้งใจจะทำเป็นแบบ semi outdoor กึ่งๆแบบ
มีหลังคามีอะไรแต่ร้อน
แต่ช่วง
ไม่ถามจริงดูรู้เรื่องเหรอที่พูดอ่ะ
นะ อย่ามาใส่หน้านะ
ไม่รู้เรื่อง
แล้วนี้จะเป็นทางเข้าบ้านจริงๆอย่างนี้
อุ้ยเฟิร์นอย่าเข้าไปไหมมันอันตราย
ไม่เป็นไรหรอกตรงนี้ก็ประตูโค้งเหรอ ตรงนี้โค้งไหมไม่รู้อ่ะแต่มีประตู
เอา
ประตูโค้งของมึงอยู่ไหน
อยู่แถวๆนี้ อันนี้เขาจะโค้งอย่างนี้เลยเป็นสะพานโค้ง
ทำไมถึงชอบประตูโค้งอ่ะ อ้าว ก็คนเราเรารู้ป่ะว่าทำไมถึงชอบอ่ะ
เห็นในรูปนะส่วนใหญ่อะ
Pinterest
Pinterest
นางสร้างบ้านหลังนี้เพราะว่า Pinterest
ก็เกินไป
จริงๆ
โชว์รูปได้ไหม
ไม่เอารอดูให้เสร็จเลยเดี๋ยวไม่ได้อะไรกูออกมาไม่เหมือนแบบ
เดี๋ยว
แล้วมันก็จะเป็นแบบระเบียงลงไปเลย ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกยาวๆ มีโต๊ะกินข้าวตรงนี้
มึงมันไม่รู้หรอก
แล้วตอนนี้ขาดเหลืออะไรบ้าง
มันจะวางโต๊ะกินข้าวแล้วได้ไงห้องยังไม่เสร็จ
ขาดเหลืออะไรอ่ะยังไม่เห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่าง
ระหว่างงบไว้ที่เท่าไหร่คะพี่ใบเฟิร์น
เท่าที่มีอะค่ะ
ก็คือทำไปเรื่อยๆ
ไปหมดเมื่อไหร่ก็หยุด
ใช่ตรงไหนเงินหมดก็เป็นห้องเปล่าๆ
แล้วนั่นน่ะห้องกูอันนั้นอะห้องกูห้องเปล่าๆอ่ะอันนี้คือบ้านในฝันเลยหรือเปล่าใบ
ห้องมึง ในฝันเลย
ที่สุดแล้วในชีวิตที่คือที่ผ่านมาใบอ่ะก็อยู่ตามแบบที่เขาสร้างมาตามบล็อกปกติอะไรเงี้ย
จนมีวันนี้ที่มีโอกาสได้แบบทำอะไรแบบตั้งแต่โค้งที่เป็นสิ่งที่ใบฝันแล้วก็ชอบจริงๆเพราะฉะนั้นสถาปนิกพูดอะไรเถียง
หนูอยากเห็นซีนนี้ที่มันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
แต่คนโชคดีสถาปนิกคนใจดีที่สุดในโลกเลย
อันนี้สร้างมาแบบกี่เดือนกี่ปีแล้ว
พ่อเราสร้างมากี่เดือนแล้วนะ
มกรากุมภามีนา
เมษาพฤษภา
เมษา
5 เดือน
เดือน
พ่อว่าจะเสร็จเมื่อไหร่อ่ะกุมภาปีหน้า
กุมภาปีหน้าเสร็จแล้วเหรอ
จะถล่มไหมวะเร็วจัง
อ๋อโครงสร้างเนี่ยถึงปีหน้าแต่ว่าเดี๋ยว
อ๋อโครงสร้าง
built-in อ่ะอีกประมาณ4 ปี
มันมากไป
อ๋อเยอะไปเหรอโอเค
ก็คือเราจะซื้อด้วย
เติมเรื่อย
ใช่เติมเรื่อย
ตามกำลังทรัพย์ของเราที่เรามีเพราะฉะนั้นลูกค้าก็เข้า
ๆใช่แล้วขึ้นอยู่กับลูกค้าจ้างไหมถ้าลูกค้าเข้ารายการพวกเราเยอะก็จะบ้านก็จะเสร็จเร็วเป็นประมาณอย่างนั้น
ๆบ้านก็จะสวย
ใช่ส่วนอันนี้เป็นอ่างอาบน้ำที่บ้านนะคะตอนนี้
ที่เหรอคะ
ใช่เป็นจากุซซี่ค่ะมี2อ่างนะคะในบ้านสามารถใช้ได้เลยตามสะดวก
มันใช่เหรอวะ
ไม่ใช่ไง
อ้าวเหี้ย
แล้วพื้นที่รอบนอกนี่คือจะเป็นอะไรอะคะเนี่ยเป็นตรงนี้เป็นสวนหมดเลย
อ่ะแล้วบอกไปว่าต้นไม้ที่เราอยากได้อะต้นอะไรที่แบบสร้างบ้านเลยที่เราอยากได้ต้นเนี้ยยายอยากได้มากสร้างบ้านนี้
ต้น หลิว
ต้นหลิว
เศร้าปะ
หลิวในเมืองไทยที่เฟิร์นเคยเห็นเนี่ยบางทีมันดูเศร้านิดนึงก็คิดว่าถ้าอยู่ไปเรื่อยๆจะหดหู่ไหม
จะฆ่าตัวตายไหม
แต่ถ้าเกิดใครมีหลิวที่สวยติดต่อมาได้นะคะ
อุ้ยดีดี
หลิวยังเอาอ่ะจริงๆอยากพาไปถ่ายหลังนู้นเหมือนกันดูใหญ่จะได้อวดของตัวเองอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
ทำไมต้องเป็นย่านนี้อะคะพี่เฟิร์น
เจอในเน็ตค่ะที่ดินแถวนี้ใช่
คือเจอในเน็ตอย่างเดียวไม่มีแบบนี้
เขาเป็นแบบนี้เขาซื้อรถเขาก็ซื้อในไลน์เขาซื้อที่ดินเขาก็ซื้อในไลน์
ซื้อในรถในไลน์มาขับโอ้ยกระแทกหลังก็ขายเลยเพราะว่าไม่เคยลองนั่ง
บอกว่าไม่เคยลองนั่งพอขับปั๊บอ้าวไม่ดีดิเปลี่ยน
ตอนนี้มันก็มีประมาณเท่านี้นะคะทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆว่าเป็นยังไงหรือว่าถ้าเกิดใครอยากดูส่วนไหนเป็นพิเศษไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่ให้ดู
ใช่ ไม่ให้เขาคอมเมนต์บอกได้เลยเพราะว่าเราอยากค่อยๆทำ
ไม่อ๋อ
process ไปเรื่อยๆทำคลิปไปเรื่อยๆเพื่อแบบเป็นความรู้ให้กับคนที่กำลังทำบ้านด้วย
ใช่เพราะว่าคนทำบ้านไม่ค่อยมีความรู้ก็ตั้งใจจะหาแล้วก็จะแชร์ให้ทุกคนได้ดูไปด้วยนะคะก็ฝากด้วยส่วนใครสปอนเซอร์อยากจะเข้าส่วนไหนก็สามารถบอกได้เช่นกันนะคะไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะ
อย่างเงี้ย ติดต่อมาได้เลย อันนี้คืออะไรวะ
ให้ขึ้นเยอะๆ
โอเค ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากช่องเราหน่อยนะคะช่อง
ช่องอะไรคะ
Fernzone ค่ะ
ไม่ทำอะไรต่อล่ะกดไลค์กดอะไร
อ๋อกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดเยอะๆอ่ะลองมึง
สุดฟังเด็กบ้าน ฝากรายการ FERNZONE ด้วยนะคะกดไลค์กด
มันเกินไปที่มันเหมือนแก้บน
Subscribe กด Subscribe แชร์ด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
มันใช่เลยอ่ะกดออกได้แล้ว